ของเขา <laughs>
สุดยอด นี่อันนี้คือการ test ด้วยแหละผมว่า
อืม
เป็นการ test ในเกมที่3ของพวกเขาตรงนี้ก่อน ว่าเอ้ยมันมีอย่างนี้นะ
ฮะ
ซึ่งมันจริงไม่ใช่เรื่องใหม่หรอกเอา carry เข้ากลางอะ แต่มันแปลกตรงที่ว่า
ใช่
ให้ป๊อตเล่นแล้วเต้เล่น murad ซึ่งป๊อตก็ murad ได้นะผมบอกเลย
จริงอะ
ทำได้แค่ปล่อย
ทำได้แค่มองครับอุ้ยปาดเก็บ first blood ได้ก่อน Erez ไม่น่าเชื่อเจ้าของที่ครอบครองการโดน
เอาเด้ อ
first blood สูงที่สุดใน RPL
เอาเด้อเขาเป็นคนครอบครอง
โอ้
สกอร์การฆ่าเยอะที่สุดด้วยเหมือนกัน
ครับผม
เจ้าเต้
อุ้ยว้าวว้าวว้าวตอนนี้ว้าวก่อน
สุดยอดอ่ะเอาจริง
เดี๋ยวพอสักพักนี่อาจจะว้าวลำบาก มาอีกแล้วมาว้าวอีกแล้วตอนนี้โอป้าโดนดักตายเก็บโอ้โหดีฟ็อกพร้อมกับ combo ของเพื่อนไปอีกหนึ่งตัว
โอ้ย
แม่ พอเราพูดเท่านั้นแหละว่าโอกาสแพ้ครับเยอะมากครับเริ่มเหมือนจะมีความฮึกเหิมอยากจะสวนทางกับวินตี้และไดเมนชั่นสแลชเก็บโอป้ากำนำสไตล์มาได้
ดุจริงๆครับ Erez ครับ
เอาละส่งมาอยู่ เหลือแค่ทีรียิงแบบ ยิงฟรีๆอ่ะ ตัวของ NTNC กับ
เฮ้ยมาเยอะนะ
เฮ้ยขึ้นมาข้างบน สู้อยากจะสู้กดฮิวมาครับจะเคลียร์และทีริของไอปโปวางวืบวาบกลับมาดีฟอกเปิดสกิลครับฟอเรสตองครับมาใส่สูตรครับโทนี่บอกว่าวิ่งต่อเลยเพื่อนวิ่งต่อไม่ใช่ต่อไปหาเขาต่อกลับบ้านต่อกลับบ้านติวเลตโฟกัสมากดวิกวิ่งหนีได้อยู่ครับยัง save อยู่ครับสองคนโอ้โหดีฟอกโทนี่
ป้อมเราแตกไปแล้วครับแตกมาเป็นชุด
ฟึบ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 ครับไม่โดนอะไรเลยครับรอบนี้มาแบบกล้าๆกลัวๆ
ๆนี่เป็นไงเปลี่ยนมาขึ้นหัวจิริแทนด้วย
โอ้ยดาอิมครับเจ็บตั้งแต่ไรเลน เอ้ยสาบปั๊บไดเมนชั่นสแลชเสกเป็นกบถึง NTCC เจ็บหนัก
โยกกลับไป
อ้าวและด้านขวาครับดีฟอร์เข้าไปปั่นใส่คูก้าไอปะโปมาแล้วครับยิง1
กลับ
2 3ครับคิวแรกยังไม่ได้
เป็นทาร่าของดีฟ็อกเส้นได้ครับ
ดีฟอร์ยังเก็บไปอยู่ครับ ดีฟอร์ยังเฉิดฉายส่วนเกรย์ครับตอนนี้ NTNC ก็อึดครับ ตัวอื่นก็ไม่ค่อยเจ็บไดเมนชั่นสแลชครับ
ไม่ค่อยเจ็บจุกๆนะ
มาเน้นๆครับทีนี้ครับเดินขวาเลยฮะไอ้ป๊อตโบ
เขามาพร้อมกับร่างทรงองค์ประทับอยู่บนหัว
โอ้ปึ๊บปั๊บครับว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 ับ หน้าที่ดีฟ็อกก็คือเฝ้าร่างทรายของ Erez ให้ฮะ
ฮะ เดี๋ยวมีอะไรมาที่ร่างทราย
อย่าให้ใครเข้ามารบกวนร่างต้นขณะที่เรียกว่า
ร่างแยก
กายละเอียดครับไปก่อนกายหยาบ
เคลียร์กลางก่อนครับ Erez เอ้ย
โอ้เกรมากระโดดเกี่ยวใส่ตัวของดีฟ็อกครับแต่นั่นเมนทาร่าครับโอเลเอเลสรอจังหวะนะครับจะไดเมนชั่นสแลชแต่เหมือนจะไม่ถึงแล้วเดอะบอลผลักไป3ครับ NTC ครับไอ้ป๊อปโปยิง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 จังหวะนี้แหละต้องยิงครับได้แล้ว1ตัวยิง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 คูก้าครับมาปั่นใส่ไอ้ป๊อปโปครับแล้วมี Erez เข้ามาช่วยไดเมนชั่นสแลชใส่นะครับรอจังหวะอยากจะยิงต่อครับแต่มีดาอิมมายิงชูริเคนทอสใส่ครับ สุดท้ายแยกไฟ
ปิดไม่ลงนะเมื่อกี้นี่ด้วยความเป็นนาครอสเราไม่มีคือมาผลักจังหวะที่มันนาครอสมันออกไปก่อนแล้วด้วยนะครับ
จีชูเยนทอสายครับ โอ้คูก้ากำหมัดล้อ
ดีฟ็อกเดินหา
ปึ๊บไปใส่ต่อยป๊าบครับโอ้โหแต่ว่าโทนี่ก็เริ่มแรงแล้วนะครับ14 นาทีตรงนี้ ครับดูครับวางครับ skill เหนียวไป Erez มาปัดสะบัดแต่ว่าเอดีฟ็อกตายไปก่อนครับขึ้นทันไหมขึ้นเอเลสเอเลสว่ามานี่พาหนีโอ้ยโทนี่บอกว่าอย่าจากฉันไป
ขึ้นมาเอา เมื่อกี้นี้ ดีฟ็อกเส้นคือมั่นใจมาเลยที่บอกว่าเขามีดาอิมอยู่ใกล้ๆพอโดนทรอสเต็มนี่หายเลยนะครับ
ใช่ครับหิวไม่ทันนะ แวบ
โอ้ยแล้วคนในย่าครับดีฟ็อก มีอัลติอยู่นะครับแต่ไม่มีอาญาบนคอนะ
เลือดก็น้อยครับแต่ Erez ดึงความสนใจใส่คูก้าฮะ
ตอนนี้เป็นเอเลสที่
โอ้และ NTC ครับเป็นคนที่โดนก่อนเลยดีฟ็อกกระโดดเข้ามาช่วยทันทีไอปัตโปครับยืนขู่ไว้ฮะ และเอเลสไปเจอหน้าไดอิมอ้าวเล่นครับจังหวะอนาคตโอ้โห
เอ้ย
กะว่าเขาจะมาแล้วเราทอสเดิน คุณนายบิดพอดีโอ้ยและโดนไอป๊อตโปนสกิดหนึ่งด้วย
ติดมุมติดมุม
นี่เรียบร้อยตายไปชีวิตแรกครับและถอยกลับมา
ได้เกาะเกิดของดาอิมไปครับจังหวะนี้
ใช่ครับนี่เป็นช่วงเวลาก็อตสเลเยอร์แล้วนะฮะ
ลูก murad นี่ Erez นี่ damage เยอะมากอย่างที่ผมเห็นสับไม่พักเลย เป็นเลทูธมุลาโบเคนเจาะ3ชิ้น แล้วก็ยังมีเฟรทูธด้วย
และด้านขวาครับ NTC ไปเจอหน้าเกรครับและไล่เกรลงข้างล่างแล้วใช้คูไนบิดไปครับเก็บ NTC ได้ครับดาอิม
อ้าว ดาอิมโอ้โหได้บิดดักสวยนะครับจังหวะนี้ แต่โอ้ต้องระวังด้วยนะครับลืมไปเลยว่ามีก็อตสเลเยอร์ดูเขาสับเพลินมาก ไม่มาโซน contest กันนะครับ กาเฝ้าอยู่ครับ
เฟเลสครับ
ตัวนั้นหนาเลยครับ
และเหนียวครับมีฟอร์ตี้รีเวนแล้วฮะโทนี่
โอ้โห ฟูเวทแบบโนรองเท้าครับเหมือนเคยกับอาญา มีมงอยู่บนหัวตัวของ murad ด้วยนะ อยู่ในร่างทรงองค์ประทับนะครับ
ต่อยใส่ดีฟ็อกครับคูก้าและเรียกเพื่อนมาหวังจะลุมฮะแต่ดาอิมบอกจะเอากอสเลเยอร์ก่อนแต่ตีค่อนข้างช้าครับแล้วตรงนี้โทนี่ครับเปิดเข้าไปครับไอ้ป๊อปโปครับยืนอยู่ข้างหลังครับยิงยิงยิงครับแต่คูก้าจะมาต่อยไอ้ป๊อปโปฟิกเกอร์หลบโอ้แต่ยิงยิงย้ำไปยิงย้ำไปเกรจะตายเอาครับแล้วขึ้นหน้ามายิงต่อขึ้นหน้ามายิงต่อครับในรูเล็กๆตรงนั้นไอ้ป๊อตยิงหมด
เอเลสสองแตกแล้วครับผู้อีกทีจะมีแล้วครับอาติ
วับวับปั๊บกดคุณนายบิดเอ้ยยังไม่ไปครับ Erez บอกไม่รีบครับตีก่อนและไดเมนชั่นสแลชพร้อมใช้ปาดปาดครับยังไม่โดนหนึ่งคนแต่ไอ้ป๊อตโปเดินมาดักตรงนี้ครับยิงหนึ่งยิงสองครับยิงสามโอ้โหและช่วยกันเก็บสำหรับฝั่งของเคปติ
ตีครบแล้ว โอ้โห
Talon และข้างหลังคูก้าเข้ามาเวียงมาแต่โปแต่โปไม่โดนเต็มๆครับถอยกลับไปได้แล้วบอกเพื่อนลุมใส่คูก้าครับแล้วคูก้าพยายามจะหนีแต่ไม่รอดดีฟ็อกอยู่ดี
อ้าวเหลือนาครอสคนเดียว
จากเคลียร์คีปเหรอ
ไม่มีคีปแบบนี้นี่
มีรถมีรถมีรถ
เอามีอยู่มีอยู่โทษที
มีรถแต่ว่าสโลเหนียว นี่ครับโอ้แทงเลยครับดีฟอก
แทงเลยอ่ะโอ้โห
นี่ฮะมีซิงเด็ดโฟกัสครับแล้ววิ่งขวาครับนี่ไม่ให้เกเข้าบ้านมากัน
อันบ้านเขาแล้วน่ะ
นะครับไม่ต้องกลับครับไม่ต้องกลับอย่าให้กลับและเรียบร้อยแน่นอนครับตีสิ่งก่อสร้างอย่างเดียวครับสำหรับฝั่งของ
ไม่ให้กลับไม่ให้กลับ
KFC Talon จบ3เกมครับด้วยสกอร์ที่สวยงาม